คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ไฟหน้าของเขาค่ะ คันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหลังคันนี้ค่ะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สอง ตำแหน่งเลย โอเคนะคะ เปิดท้ายมาดูแล้วนะคะ รถไซส์กลางกำลังดีนะคะ แต่ได้พื้นที่ทุกคนเยอะนะพลอยถือว่ากว้างมากๆ คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีเบจนะคะ นี่ เป็นโทนสีเบจนะคะ เป็นเบาะ หนังทุกคน เบาะนะคะ คู่หน้าก็เป็นชุดเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ และที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง วันนี้ค่ะขอพาดูรถอีกหนึ่งคันเข้าใหม่นะคะ เป็นรถ สี่ ประตู โอ้โหนะคะ สีนี้ก็กินขาดแล้วเท่มากๆเลย เป็นสีเทาดำนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า เครื่อง สี่ สูบ ภายในเช็คตัวเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่างให้พร้อม rolling แล้วนะคะ นี่คันนี้นะคะเป็นกระจังหน้าเท่ๆ ลายเส้นโครเมียมแบบนี้ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ สเกิร์ตเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ไฟหน้าของเขาค่ะ คันนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Vios E นะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางใหม่ Maxxis นะคะ ยางคุณภาพดีปีใหม่เอาไปเลย กระจกด้านข้างนะคะ ได้ปรับไฟฟ้าพร้อมไม่ได้พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างของรถแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นตัว E นะ กันศาสตร์นะคะ ก็เป็นกันศาสตร์ Vios ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างถัดลงมาก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะสำหรับรถไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์กำลังดีกว้างกำลังดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ สบายมากเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้ค่ะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สอง ตำแหน่งเลย นี่เลยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Vios E นะคะ ตรงรุ่นของเขาเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกัน โอเคนะคะ เปิดท้ายมาดูแล้วนะคะ รถไซส์กลางกำลังดีนะคะ แต่ได้พื้นที่ทุกคนเยอะนะพลอยถือว่ากว้างมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้ถึง สอง ใบ ใบเล็กไซส์กลางได้ถึง สาม ใบนะคะ มีแผ่นรองยางโตโยต้าตรงรุ่นแบบนี้มาให้ด้วย มาดูกันหน่อยนะคะว่าตัวรถนะคะ นี่ให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่าให้ดูนะคะว่านี่ น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คก็เดิมๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แถมยังแบบทุกอย่างคือเดิมกริบๆจากโรงงานเลยนะ คันนี้สวยกริบเลยนะคะ Vios E ของเรานะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันค่ะ มาเลย คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีเบจนะคะ นี่ เป็นโทนสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังทุกคน แต่เป็นเบาะหนังที่ยืดหยุ่นน่ารักมาก นั่งได้เต็มก้นนะคะ นุ่มนิ่มนะคะ แต่ให้ความแข็งแรงกระชับนะคะ นี่ ภายในก็จะเป็นโทนแบบโปร่งๆนะคะ ภายนอกนี่คือดูแบบเท่ความสปอร์ตนะ แต่ภายในคือ luxu สวยมากทุกคน แผงประตูก็เป็นสีเบจด้วยนะคะ นี่ที่วางแก้วทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลย เบาะนะคะ คู่หน้าก็เป็นชุดเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag มาให้ด้วยนะจ๊ะ มาขึ้นรถกันค่ะ คันนี้ตรงกลางคอนโซลก็เป็นเอกลักษณ์ของ Vios เลยนะคะ เขาก็จะมีจอแสดงผลนะคะ เป็นรถเน้นขับเน้นใช้งานลุยๆ ทุกคน มีแผ่นเสียบช่อง ซี ดี นะคะ เป็นช่องเสียบแผ่น ซี ดี ทุกคนนะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้เลยนะจ๊ะ วัสดุแข็งแรงทนทานนะคะ ช่องแอร์แนวนอนแบบนี้มาให้นะคะ นี่ เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะสามารถปรับนะคะทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ นี่ให้ดูว่านี่นะคะได้เกียร์ออโต้ book service ก็ติดรถมาให้ด้วยนะคะ และคันนี้ไฟด้านบนนะคะ ติดทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยม่านบังแดดนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ภายในสะอาดสะอ้านสวยมาก และคันนี้เป็น Vios E เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันสิบห้า ราคาพิเศษเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะเพื่อนๆที่สนใจอยากจะผ่อนกับเรานะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นจ้านะคะ สนใจออกรถกับเราไม่ยากนะคะ เตรียมเอกสารได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ